สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับข่าวแรง ทวิตเตอร์ นะครับพุธที่ 20 มกราคม 2564 ครับ 13:40 น.ครับ ข่าวแรงนะครับตัวแทนนายกพุทธิพงษ์แท็กทีมจับธนาธร มาตรา112นะครับจากข่าวสดครับ ข่าวสดนี้มาทวีตล่าสุดนี่เลยครับ ข่าวสดตรงนี้เลยครับ ตัวแทนนายกรัฐมนตรีและพุทธิพงษ์ รัฐมนตรี DS ส่งทีมยื่นแจ้งความเอาผิดธนาธร คดีมาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์หลังไลฟ์สดถามเรื่องวัคซีนครับนี่ฮะ มาเลยครับตัวแทนนายกพุทธิพงษ์แท็กทีมจับธนาธรผิด112ครับ วันที่20วันนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า 13:30 น.นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมได้มอบหมายให้นายเนวินช่อ ชัยทิพย์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับนายทศพล เพ็งส้มผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ รัฐมนตรีประจำ นายก ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรียื่นแจ้งความที่ กองบังคับปราบปรามการกระทำความผิดทางอาชญากรรมและเทคโนโลยี ชั้น 4 ศูนย์ราชการอาคาร B2 การแจ้งความนี้เพื่อกล่าวโทษ ร้องทุกข์เอาผิดนายธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าฐานความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ ที่อยู่ในประมวลกฎหมายมาตรา112ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์พระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการต้องระวังโทษจำคุก3ปีถึง15ปี และ ด้วยความผิดเกี่ยวกับพรบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี2560ที่บอกว่าผู้ใดกระทำความผิดที่บอกไว้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาททั้งจำทั้งปรับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจครับประธานคณะก้าวหน้าที่ออกมา Facebook Live นะครับ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการจัดซื้อวัคซีน ของรัฐบาลตั้งคำถามว่าทำไมประเทศไทยจึงไม่ได้ รับการจัดซื้อวัคซีนที่มีการครอบคลุมกับประชากรที่เหมาะสมทำไมประเทศไทยถึงยังไม่ได้มีการเริ่มฉีดวัคซีน นายธนาธรกล่าวอีกว่า คำถามคือ ทำไมขณะที่หลายประเทศเริ่มฉีดวัคซีนไปแล้วแต่เรายังไม่มีการฉีดวัคซีนในประเทศไทย คำตอบของรัฐบาล คำตอบคือรัฐบาลประมาทไม่เร่งเจรจาหาซื้อวัคซีนสำหรับคนไทยทุกคนตั้งแต่เนิ่นๆที่สำคัญคือการเจรจาเพื่อซื้อวัคซีน น้อยเกินไป และอยู่ในมือของเจ้าของเดียวคือบริษัทเอสตราเซเนกา รัฐบาลยังไม่นิ่งนอนใจยังไม่มีการเจรจาเพิ่มจนกระทั่งเดือนมกราคม 2564 มีการประกาศเพิ่มว่าจะซื้อ กับบริษัทซีโนแวคจากจีน อีก2ล้านโดสครอบคลุมประชากรเพียง1ล้านคนเท่านั้นนายธนาธรกล่าวต่อไปว่า เมื่อรู้สึกตัวก็สายจะไปเจรจากับเจ้าอื่น กำลัง การผลิตวัคซีนของบริษัท ยาขนาดใหญ่ที่เตรียมไว้ก็ถูกจองไปหมด รัฐบาลเอาปัญหาเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดมาผนวกกับปัญหาความนิยมของรัฐบาล อยากจะใช้การฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันแพร่ระบาดโควิดสร้างความนิยมให้กับตนเอง มากเกินไปจนละเลยถึงการคิดทางออกที่เหมาะสม ที่สุดให้กับประเทศและการจัดสรรโครงการแบบนี้ทำให้ตั้งคำถามรัฐบาลพร้อมจะรับมือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกว่าอนาคต กับไว้บริษัทเดียวหรือไม่ก็คือบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับ นี่ครับมาวันนี้เลยครับวัคซีนพระราชทาน นี่ครับแล้วก็หลายคนก็เอาของ ทวิตเตอร์คุณธนาธรมานะครับไม่ใช่คุณทวิตเตอร์ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาของข่าวสดมา นี่ครับด่วนตัวแทนนายกแท็กทีมจับธนาธร ครับ บิ๊กตู่สูตรฉุนธนาธรนี่ฮะ บิ๊กตู่ฉุนธนาธรบิดเบือนโยงวัคซีนกับสยามไบโอไซเอนซ์สำนักงานทรัพย์สินสั่งฟ้องทุกคนทุกสื่อทุกโซเชียล
เท็จจริงแล้วนำมาแพร่ไม่ว่าจะในสื่อในอะไรโซเชียลก็ตาม
ไม่งั้นไม่พูด ไม่งั้นพูดแล้วไม่รับผิดชอบลั่นไม่ได้คุย
ผมให้นำมาแพร่ไม่ว่าจะในสื่อเรื่องการนำเข้าวัคซีนที่การเชื่อมโยงบริษัทเหล่านี้ผมถือว่าเป็นการ บิดเบือน นะบิดเบือนทุกเรื่องทุกอย่าง ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยเพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยในการเสนอข่าวพวกนี้ เรื่องใดก็ตามที่เป็นเรื่องของการบิดเบือนเรื่องใดก็ตามที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วนำมาแพร่ไม่ว่าจะในสื่อในอะไรโซเชียลก็ตาม ผมให้มีการดำเนินคดี ทุกรายการทุกเรื่อง ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับอย่าหาว่าผมเอากฎหมายมาขู่แต่ผมต้องรักษา ความเชื่อมั่นของรัฐบาลไปด้วยนะไม่งั้นก็ต่างคนก็เขียนอะไรกันไปไม่รับผิดชอบไม่ได้ทั้งสิ้นนะกฎหมายก็มีทุกตัว เรื่องการนำเข้าวัคซีนที่การเชื่อมโยงบริษัทเหล่านี้ผม
นี่ครับอันนี้ก็ไปที่คุณวาสนาเนาะ นี่ครับตั้งแต่เมื่อวาน ก็มีคำตอบกลับมามีสักกี่ครั้งที่รัฐบาลจะแก้เกมด้วยการเอาข้อมูลมาตบกลับอยากจะเห็นแย่แล้ว อยากเห็นธนอนออกมาขอโทษว่าผมหาข้อมูลไม่ถ้วนครับไม่รู้ ว่ารัฐบาลตรวจสอบอย่างนี้งั้นมีหลักฐาน ถึงเลือกซื้อวัคซีนเจ้า มันคุ้มค่า อยากเห็นเหมือนกันจะได้ตบไอ้ทอนคนชังชาติ ก็อธิบายสิ่งที่เป็นจริงมาแค่นั้นไม่เห็นต้องฉุนต้องขู่ต้องฟ้องอันไหนว่าผิดก็อธิบายให้เป็น professional ไม่ได้เหรอ คนเก่งมากอย่างวาสนาน่าจะมาหากัดเอกสารมาแย้ง โอเคครับไปรายการอ้าว 5 นาทีที่แล้วนี่นะครับ โฆษกภูมิใจไทยซัดธนาธรบิดเบือนปม ซื้อจัดวัคซีนโควิดทำลายเบื้องสูง โฆษกภูมิใจไทยโพสต์สรุปดราม่าจัดซื้อโยงสยามไบโอไซเอนซ์ซัดธนาธรบิดเบือนทุกเม็ด เชื่อไปปลุกปั่นประชาชนเข้าใจผิดหวังผลการเมืองธนาธรจะไปหวังผลการเมืองอะไรไม่มีอะไรสักอย่าง ถูกตัดสิทธิ์ครับโอ้โหแชร์กันสนั่นเลย <laughs> ด่วน นี่ฮะพี่แมนเฉลียวคงตุกมาแจมด้วยอดีตบก.คมชัดลึกนี่ฮะ ผมรู้จักดี เรื่องผมว่าสายลมที่หวังดีเรื่องวัคซีนโควิดที่ไอ้ทอน พูดไปดิ้นเป็นพล่าน ดิ้นพล่านเป็นหมาโดนลวกมาวันนี้แจ้งความ125ทอนพวกสลิม ฟินจนน้ำมากระจายแล้วมั้ง โอ้โห มาเลยครับ พุทธิพงษ์ รัฐมนตรี DES แจ้งความเอาผิดธนาธร นี่ครับ นี่ครับพุทธิพงษ์ตามนั้น ประชาชาติธุรกิจกับข่าวสดนี่เข้าเครือเดียวกันเนาะ พุทธิพงษ์ส่งทีมโอ้โหนี่ อ้นทิพานันท์นี่รองโฆษกหรือว่าโฆษกพลังประชารัฐ จัดกันไปเลยดีใจกันรู้สึกดีใจนะ พุทธิพงษ์ส่งทีมแจ้งความธนาธรผิดมาตรา112คนนี้บอกว่าถ้าธนาธรในกระทรวงดิจิทัลฟ้องจริงไม่ต้องหาคำอธิบายอะไรที่เข้าข่ายหมิ่นพระมหากษัตริย์เพราะหลายเคสที่ผ่านมาเช่นเคสสายจรุรัตน์ธนาธรก็บ่งว่า มาตรา112ตีความตามแต่ผู้ใช้ตามปรารถนา ดาหน้าลุกฆ่าธนาธรผิด112เมียซูโม่กิ๊กย้อนธนาธรพระมหากษัตริย์จะทำธุรกิจเอากำไรก็ไม่น่าผิดอะไร <coughs> พอละครับผม รอยเตอร์ รายงานว่าโอ้โหรอยเตอร์รายงานด้วยนะครับรายงานว่ารัฐบาลไทยจะแจ้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อธนาธรนี่ครับ คุณแมทธิวท่านนี้นะ ขออ่านหน่อยนะครับ Reuters Thai government to file royal defamation complaint against opposition figure ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ Digital Minister say โอ้โหนี่ What happening in Thailand เอาดังไปทั่วโลกแล้วครับงานนี้ อันนี้อะไรซูโม่กิ๊กแชร์โพสทำให้คนตัวเอง โกรธต้องเป็นคนเลวมากๆ โอ้โหขนาดนั้นเลยอ่ะ โอเคครับมันไปแล้วงานนี้ นี่ฮะ พุทธิพงษ์ ปุณณกันต์นี่ สั่งแจ้งความธนาธร เด้งรับ เข้าตาเข้าตาคุณพุทธิพงษ์เข้าตามากเยี่ยม เยี่ยมเข้าตามาก ธรลูกสมพรโดนแล้วตัวแทนนายกและพุทธิพงษ์รัฐมนตรี DS ส่งทีม แจ้งกองปราบปรามกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เอาผิดธนาธรมาตรา112ครับ ออกหมายให้ใครออกธนาธร มึงไม่รู้จักพลังอีฟ้าแล้ว นะครับผม หมิ่นในหลวงออกอากาศหน้าตาเฉยหมิ่นตรงไหนครับ พระองค์ทรงเป็นที่รักเทิดทูนของคนไทยดร.นนท์ฟันทองธนาธรจงใจจับจ้วงหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหมิ่นตรงไหนครับเขาแค่ถาม โอเคด่วนกระทรวงดิจิทัล แจ้งรอยเตอร์ ว่าตอนนี้รัฐบาลไทยจะออกหมาย112แจ้งรอยเตอร์ไปเลย ไม่โง่ก็บ้าอาจารย์รามาเคาะกะโหลกธนาธรคิดต่ำตมเล่าย้อนสายพระเนตรอันกว้างไกล ตอกหน้าคนเนรคุณ เนรคุณตรงไหนครับเขาแค่ถามว่า ทำไมดีลนี้ ถึงได้บริษัทเดียวอ๋อนี่โฆษกภูมิใจไทยเหรอครับบิดเบือนทุกเม็ดนะบิดเบือนทุกเม็ด โอ้โหมันละ วันนี้มันแล้วครับแฟนรายการ วันนี้มันแล้วครับธนาธรโดน112ธนาธรโดน112โอ้โหวันนี้เป็นยังไงครับนี่พุทธิพงษ์ส่งทีมแจ้งความธนาธร112ครับ พุทธิพงษ์ปุณณกันต์นะยื่น นี่ฮะผูกขาดวัคซีนให้เจ้านี่ครับ โอเคครับแฟนรายการครับ อันนี้อะไรอ่ะสามารถเจน ชัยจิตวณิชผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติ ประจำกระทรวงยุติธรรมจัดหนักธนาธรหัดพูดความจริงกับประชาชนปมวัคซีนไม่งั้นตัวเองจะเดือดร้อนเสียเองแต่อย่า มุ่งแต่หวังทางการเมือง กรุงเทพธุรกิจหัวหน้าก้าวไกลบอกธนาธรมีสิทธิ์ตั้งคำถามปมวัคซีน19โควิด19และนายกควรตอบไม่ใช่หัวร้อนจะดำเนินคดีถูกต้องครับ ตอบมาเลยทำไมถึงได้ดีลนี้คนเดียว พุทธิพงษ์รัฐมนตรี DES แจ้งความผิดธนาธรคดี112พี่ตู่หรือธนาธร ก็ต้องสู้คดีไป นี่ฮะประยุทธ์เอาจริงเช็คบิลธนาธรนี่ครับ บิ๊กตู่อนุทิน ซัดกับธนาธรถามปมวัคซีนขู่ดำเนินคดีครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ หลังจาก คุณพุทธิพงศ์กระทรวง ดิจิทัล แจ้งความคุณธนาธร112ครับ พุธที่ 10 มกราคม 2564 ครับ 13:52 น.ครับผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ